ใจแฟน จากแสงหิ่งห้อย ลอยลิบที่ยามลาตรีอ่อแรง เปลี่ยนเป็นดาวพราวแสง ส่องประกายหัวใจแฟนแฟน จากความฝัน ที่ไกลเกินเอื้อมเหลือแสน ย้อนน้ำใจแฟน หักแพงยังถึงฝั่งฝัน ขันแฟนบ่อยู่ ซอยสู่ชาตินี้คงเสียนไว้ จะเดินตามหอยฝัน หัวใจได้ตั้งวันนี้ จากบักลำสร้างตัดผมพ้นให้แต่นาโนนคนพ้นแกนได้มาแอนโอลองไฟส่องหน้าว่าก่อน ย้อนพี่น้องหมุนทรงวีระพงษ์ตะสันคงตัดผมคนแก่หน้าเหือ บุญเหลือล้นกุศลเข้าปางก่อนดลใจให้พี่น้องโมมือหน้านายสัง กลับงามจากใจวีระพงษ์ผมขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับ จากเสียวที่ยังทดแทน
โอเคตัดแล้วครับ ขอบคุณครับ
น้ำใจของแฟน
อันนี้ได้ตบมือได้นะ เดี๋ยวพี่ตั้งถ่ายรูปครับ
ครับครับ
ถ่ายรูปภาพนิ่งได้ตรงข่าว
เดี๋ยว
เยอะจัด
เด็กๆอยากเอาช็อตนี้เลยไหม จะได้ดูมีอะไร
พร้อมนะครับ
อยากให้เขาอยู่ตรงนี้แล้วเด็กก็แซมเลย
อยากถ่ายกับน้องชื่อเพชรเหรอโอเคได้เลยค่ะ
พี่แนทพี่แนทถ่ายเลยใช่ไหม
ถ่ายเลยถ่ายเลย ได้ไม่ต้องมูฟ
อ่ะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวน้องๆขอถ่ายด้วยนะครับมาดูครับ
ที่เดิมนะครับอยู่ที่เดิมที่ลูกถอย ถอยถอยหลัง จะให้น้องขนาบข้าง
อ่ะเด็กๆเข้าไปเลยเร็วๆพอเล็กซ้อนข้างหน้าได้นะ
ยืนข้างบนด้วยก็ได้ครับยืนข้างบนด้วยก็ได้
ขึ้นไปกับพี่ๆข้างบนได้เลย
ได้เลยข้างหน้าได้ข้างล่างได้ข้างบนได้หมดเลย
หมดแล้วครับ
โอเคครับหนึ่งสอง นิดนึงครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยลูก
ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอาจารย์
โอเคครับหนึ่งสองสามอีกหน่อยภาพนะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวมันก็เข้ามาจะเป็นสกู๊ปจะดูต่อก็ได้หรือว่าจะ move เลยก็ได้นะครับแล้วแต่ เด็กเลย
รู้จักเลยเหรอลูก
รู้จักค่ะ
ว้าวนี่แฟนหมอลำ
ไปงั้นเดี๋ยวศิลปินกลับไปที่นู่นเลยครับ
พ่อพ่อถ่ายรูปกับพิธีกรไหม
เขาก็จะถ่าย มันหมดเวลายังหมดแล้ว
จะ
เดี๋ยวพ่อ
ถ่ายอะไรเลยครับ
ให้พ่อไปถ่ายรูปกับ
อ๋อได้ครับได้ครับมีเวลา ครับ ได้เลย
มัดถ่ายยัง
ใช่พูดเลย
ทำไมรู้โดนซื้อตัว
พ่อมาถ่ายพี่พี่ได้ค่ะ พี่พี่ขออนุญาตมาหน่อยค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามห้า
ไม่หลอก
เหนื่อยไหมอ่ะ
มันไม่ธรรมชาติคนธรรมชาติ
ไม่มันออกกล้องไม่ได้ไงเพราะว่า ถ้าถ้า
ถอดชุดแล้วถอดชุดถอดชุด
มันต้องเยี่ยวนี่
เข้าเสียง
เป็นยังไงบ้างคะพี่มาร์คหลังจากเข้ารายการเสร็จแล้ว
หน้าไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องมีเชฟกว่านี้ ต้องต้องต้องผอมกว่านี้ เดี๋ยวต้องลงอีก แต่ว่าก็อันนี้ก็ผอมอยู่แต่ว่าเวลาออกกล้องมัน เวลาออกกล้องมันจะบวมบวมบวมจากจากตัวจริงนิดนึง
แต่ตัวจริงง่ายผู้น้อยแห้งเนี่ย เอาหน่อยแล้วนี่คือแบบ
แต่รู้ไงว่าเนี่ยคนหน้ามีแก้ม เวลามันออกกล้องปั๊บหน้ามันจะ
เอาชุดข้อหรือพี่อยู่
ไข่แต่ว่าถ้าถ้ามาดูจริง ๆ มันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอยู่
ครับ
มัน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 เหมือนผอม แต่ว่าถ้าถ้าถ้าออกกล้องอ่ะกล้องมันจะทำให้ดูดูหน้าหน้าหน้ากลมเลย ต้องลงอีกนิดต้องตอบอีกนิด
โอเค
มีเชฟ
ต้องต้องมีเชฟหน่อย
คิดเห็นจังไหนกับการที่ว่าแล้วสิเฮ็ดวิเศษ
หัวหน้าอาจจะอยากเฮฟวี่เชฟค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือนางเอกแค่ทำหนาอวบอิ่มมากค่ะในช่วงปิดวงค่ะ
ดีแล้ว